หลายจังหวัดทางภาคใต้กำลังเจอกับน้ำท่วมหนักนะครับ ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่วมหนักสุดในรอบ 25 ปี และเมื่อช่วง 4 โมงเย็นที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่ทางผู้ว่าประกาศอพยพ ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ออกจากพื้นที่ทั้งหมด แต่ติดปัญหาคือชาวบ้านออกจากบ้านตัวเองไม่ได้ แล้วการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เราจะไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ ติดตามกับคุณหนึ่งอรรถพลรายงานสดจากสี่แยกควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
เรียกว่าน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่เข้าขั้นวิกฤตเป็นรอบที่2แล้วนะครับหลังจากน้ำไหลเข้าบ่ามาในคลองอู่ตะเภาที่มาจากอำเภอสะเดานะครับทำให้ท่วมเต็มพื้นที่แล้วนะครับขณะที่ชาวบ้านเองยังต้องเดินลุยน้ำออกมาท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวนะครับออกมาหาซื้อข้าวซื้อน้ำกินด้วยความยากลำบากนะครับ น้ำที่ไหลแรงจากคลองอู่ตะเภายังไหลแรงและเชี่ยวนะครับแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนเข้ามาที่ผมยืนรายงานอยู่บนถนนเพชรเกษมจุดเดิมไม่ได้แล้วนะครับต้องย้ายกล้องอุปกรณ์ออกมาอยู่ใต้สะพานสี่แยกควนลังแทนเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านและขยายวงกว้างมากขึ้นครับ โดยก่อนหน้านี้ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับทีมข่าวได้นั่งรถของจิตอาสาซึ่งเป็นรถโฟร์วีลผ่านมาเพียง1คันบนถนนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่พบว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยชาวบ้านต้องเดินลุยน้ำยกทรัพย์สินออกมาท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเดินลุยน้ำออกไปซื้อข้าวด้วยความยากลำบากไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
ไปซื้อหมูครับ
เข้าไปไหน ทำไมอ่ะ
ไม่มีข้าวด้านใน
แล้วออกมาจากตรงไหน
ออกมาจากซอยสยามธานี1ครับ
อยู่กี่วันละ
3ครับไม่มีข้าวเลย
3 วันไม่มีข้าวกิน
ครับ
ไม่ได้กินข้าวกี่วันละ
3ครับ
อยู่กี่คนข้างใน
โอ้ข้างในหลายคนเลยครับอยู่ชั้น2กัน
อ๋อ
แจ้งกู้ภัยไปแล้วก็ไม่มีใครมาเดียว
มันท่วมเยอะนะ
ท่วมเยอะครับ ถึงคอเลย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวและระดมกำลังทหารจากมทบ 42 กองทัพเรือและมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าช่วยเหลือเต็มพื้นที่นะครับย้ำอพยพสำคัญที่สุดหลัง 4 โมงเย็นนะครับน้ำจะมาอีก 2 เท่าไปฟังเสียงของจิตอาสาที่ไปช่วยชาวบ้านหลังช่วงบางตอนครับ
เราก็เข้าไปช่วยคนออกมาครับผม
คนก็คืออยู่
ก็คืออยู่ริมถนนคือเขาลอยคอออกมาแล้วมาอยู่ที่ริมถนนแล้วเราก็รับเขาไปอีกเส้นหนึ่งครับ
ครับก็คือรับมาเรื่อยๆ
ครับรับมาเรื่อยๆมีรถทหารเข้าไปแล้วแล้วก็มีเรือของกู้ภัยเข้าไปแต่ผมว่าก็น่าจะยังไม่เพียงพอยังมีคนติดอีกเยอะครับทั้งคนแก่ทั้งเด็กอะไรเงี้ยครับ
คือข้างในเยอะมากพี่ใช่ไหม
ครับ ก็ฝากสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะผมเห็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยบางทีก็ยังติดอยู่อะไรเงี้ยครับไม่กลัวว่าจะไม่มีคนเข้าไปช่วย
ตรงที่ผมยืนรายงานตรงนี้นะคืออยู่บริเวณแยกควนลังซึ่งเป็นจุดที่น้ำไหลลงมาจากอำเภอสะเดาไหลลงไปที่คลองอู่ตะเภาซึ่งเห็นได้ว่าผมต้องย้ายกล้องย้ายทีมงานจุดรายงานออกมาจากฝั่งถนนเพชรเกษมด้านในฝั่งนู้นซึ่งน้ำกระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยวกรากมากนะครับจนต้องมายืนที่สูงบริเวณนี้ซึ่งพบว่าตอนนี้ยังมีน้ำไหลลงมาจากพื้นที่เหนือ ฝั่งบริเวณอำเภอสะเดาลงมาพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณมากค่ะ น้องหนึ่งอรรถพลนะคะ เรียกว่าเกาะติดดูสถานการณ์
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ